ชึงอะชึงเอิญเอิญเขา
เอาเรียกเรียกพี่ขวัญเร็ว
เรียกเรียกพี่ขวัญมา เอิญเขามาไหมลูกเอิญมาเลย
ใครงอแงตุ๊กเออเออเรียกพี่มา
มา มาโอ้ย
อะใครงอแงตุ๊กแกกิน
ตับตับตับ
มาโอ้ยเอินพี่
โอ้ย เอิญกับบ่มาเนาะพี่ขวัญก็ได้พี่ขวัญซะมาขี้ไล่แท้เนาะมาลูกมา เอิญพรมานำเอิญพรมานำ
มา
เฮ้ย
อะใครงอแงตุ๊ก
ตุ๊กแก
เออนั่นมา
มา
อืม
โอ้ยอายกับบ่มาวะ
ไอ้บ่มา ไอ้ขี้ไล่ครับ
โอ้ยตุ๊กแก
อืมเอินเอาพี่ขวัญนี่นี่
หาน้องเพชรเร็ว
โอ
อืม้
ย
เมืองร้านข่อยห้อนเงียดังออกอ่ะโอ้น้องข่อย
เออหลุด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 
รถปะปะ
ป๊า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 มายังลูก
แล้วก็เรียนได้กับหลานเนาะ
เอาก็จะมาพิมพ์กันถ้าเคยออกไปสุด